ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำ iPad Gen 9 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวมาใหม่พร้อมกับ iPad mini 6 เลยนะครับ ก็น้องๆก็บอกว่าพี่คะช่วยเปรียบเทียบนะครับในส่วนของ iPad Gen 9 กับ iPad Gen 8 นะครับว่าจะซื้อตัวเก่ามือ 2 หรือซื้อตัวใหม่ดีนะครับ เพราะว่าราคามันเพิ่มเข้ามาอีก 500 กว่าบาทนะครับ ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่สเปคแรงจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังสเปคกันครับ ครับในส่วนของ iPad Gen 9 นะครับ หน้าจอนะครับเท่ากันกับ iPad Gen 8 นะครับ ก็คือ 10.2 นิ้วนะครับ ความสว่างอยู่ที่ 500 nit หน้าจอเป็นแบบ Retina นะครับ ในส่วนของชิปนะครับ Gen 9 ใช้ A13 Bionic ครับ Gen 8 ใช้ A12 Bionic นะครับ ครับ ในส่วนของ Wi-Fi เป็น Wi-Fi 4G เช่นเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนของกล้องหน้านะครับ iPad Gen 9 นะครับ 12 ล้านพิกเซล Gen 8 อยู่ที่ 1.2 ล้านพิกเซล ต่างกัน 10 เท่าเลยนะครับ กล้องหลังนะครับเท่ากันก็คือ 8 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถถ่ายวิดีโอ HD 1080 30 frame rate ได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้ก็โอเคเลยเหมือนกันนะครับ ครับในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้ใช้เป็น Smart Keyboard ทั้งคู่เลย ปากกานะครับใช้เหมือนกันก็คือ Apple Pencil 1 นะครับ ครับในส่วนของสายเชื่อมต่อนะครับ จะเป็น USB Type C เป็น Lightning นะครับ ตัวนี้ก็โอเคเลยนะครับ แล้วให้อะแดปเตอร์มา 20 วัตต์นะครับ ในส่วนของ iPad Gen 9 นะครับ ครับ ในส่วนของสีนะครับ ให้มาแค่ 2 สีเท่านั้นก็คือสีเทา Space Gray และสีเงินนะครับ แต่นะครับที่น่ายินดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เคยรีวิวไว้นะครับ ก็คือว่าในส่วนของหน่วยความจำนะครับ เพิ่มให้มาเริ่มต้นอยู่ที่ 64 จิกนะครับ แต่ก็ราคาตามมาด้วยก็คือ 11,400 บาท คือเพิ่มมาอีก 500 บาทนะครับ ครับ แล้วในส่วนของ Memory นะครับ สูงสุดนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเท่ากับ iPad mini 6 เลยก็คือ 256 นะครับ แต่ราคาก็แรงเช่นเดียวกันก็คือ 16,900 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Wi-Fi นะครับ ครับ ก็เป็นตัวที่น่าสนใจมากอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการ iPad ราคาแพงสำหรับใช้งานทั่วไปนะครับ ผมก็แนะนำตัวนี้นะครับในส่วนของ iPad Gen 9 ถึงรูปทรงจะเหมือนเดิม แต่สเปคก็ยังแรงมากทีเดียวนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ใครที่ขายในส่วนของ iPad Gen 7 ไปนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ซื้อในส่วนของ iPad Gen 8 นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับในส่วนของ iPad Gen 9 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แรงทีเดียวแล้ว Memory นะครับให้มาเริ่มต้นก็เยอะเหมือนกันนะครับ 64 จิกนะครับ ครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ใจผมนะครับเชียร์ iPad Gen 9 100%เลยนะครับ ก็ใครที่รอในส่วนของ iPad Gen 8 ที่ได้รีวิวไปว่ามันยังไม่มานะครับในช่วงโควิดที่เอาไว้ใช้เรียนนะครับ ก็เปลี่ยนใจเลยครับมาซื้อตัวนี้ดีกว่านะครับในส่วนนี้นะครับครับคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับครับในส่วนที่ต้องการข้อมูลนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ หรือ แชร์ข้อมูลดีๆ มาทางช่องเราก็ยินดีนะครับครับ คลิปนี้สวัสดีครับ